ทุกคนนอนสบายดีสบายดีบอสทนะุกทุกคนนอนวันนี้อยู่กับช่องเบวนึกเอ็นชอยไม้ไล่วันนี้เบลนึกจะมาถ่ายบรรยากาศในงานตอนทับลุนนองเนาะคือตอนทับหนักศึกษามาที่ทีขึ้นมาซุกซ่าอยู่โรงเรียนอุตสาหก,กรรมเนาะอยู่แข้งกวางนิ่งทักเนื้อของประเทศเนะวียดนะามหน่อยอีกทีเนาะอันเดียวันนั้นเบลนึกจะถ่ายบรรยากาศเนาะการลินกิจกรรมเนาะจะมีลายกิจกรรมที่ลินเนาะในงานตอนทับลุนนองเนาะโอเค ตอนนี้เพื่อนกำลังทดลองอ่าลินเกมเกมย่างก่อนี้นะน้อยเกมปอมักเบ่งเกมปอมักเบ่งเกมปอาลูกโคมเนาะทุกคนเนาะให้กินเบียร์เก่งเราพนักเกมอ่าเนาะปอมักเบ่งใส่อ่าใส่โจ๊กเนาะบนตัวย่างอ่าพ่อแม่ไี่นะกําลังร้องอยู่เนาะ

ทางนั้นพบนแมนเอเนคทุกคนใครพวกแก้วเรายืนยืนอยู่บนเก้าไว้เนาะใครพวกแก้วมาต้องออกจากห้องเนอะตุ้มกระซิบคนเด้อตุ้มเป็นมือบ้านเลยลองก่อนนอกลองก่อนให้เพิ่นลองก่อนเนาะอันนี้เป็นเกมที่หนึ่งเกมอาเป่าลูกโป่งเนาะทุกคน เปลาลูกโป่งเปามักเบงเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ท่านก็กำลัง,ลงทดลองเนาะทดสอบเบิ้งก่อนเนาะอืมทดลองก่อนเนาะจึงบรรยากจึงเฮ็ดแท้นะเนาะมื้อนี้มีไลยกิจกรรมลีนมีไลยเกมที่จะเล่นทุกคนเนาะจะมีอ่าแบบเต้นเน,น,นี่ยทุกคนเนาะเออเห็นแล้นาะเห็นแล้วเนาะประยักษ์ปรมู่เปลาให้มันแตกไป,กอ,ป,ไปอง ห๊เปาให้มันแตกว่ะโอยายยายยายจอบอ๋ออ <ichtlich developed> ่าเออเป่าให้มันเต็มมันโจกันซือติฮอนไห้ว่าอ้นึกฮอนเนาะเดี๋ยวนี้0โมงแล้วดิน่ะ7:00นปาย8:00น8:00นแล้ว8:00น้แดดทุกคนเนาะแต่ยังบ่ทันเริ่มเกมที่1เท่าเนาะ่าวแดดฮอนทุกคนเนาะแดดฮอน อยู่บ้านเฮานะ่ะจะเดดฮ้อนคือกันทุกคนเนาะแต่ก็อดเอาเนาะวันนี้เป็นวันสําคัญวันต้อนรับอ่านักศึกษามาเนะาะคือรุ่นโน,โน,โน,โน้องอันนี้กรรมาการมิสเตอร์มอนสบายดีทั <c oughs> ้งหมดมีอ่าเกาคุมนะ่มเนาะเกาคุ่มอันนี้กำลังกระแกมเนาะ อายุเรียดิต่อลูกโป่งต่อลูกโป่งเป้่าให้มันเต็มจอกแม่นบอกเป้่าให้มันเต็มจอกเกับชนะในรางวัลที่หนึงไปมีเก้าคุมเนาะ Are you ready? Okay. Let's go. อ่าเข้าเปิดเพลงแล้วนะพีกนเอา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 ไปโอ้เอไปนะนี่เนอ อ๋อไปว่ไปไปว่ายเอาไปวัดจันแล้วมะจะมาแบ่งเว้ยเนีโอยมันมันุนสกกุมฮานะโอ้ยกุมหกกุมบอลืคือภาษาเด้

เกมที่สองก็คือขาแป้งคนอะไแบบนั้นคาไพ่คนแป้งเนาะน่าข้าววันนี้เลยเนาะทุกบีเออทุกบีเป็นกรรมการเนาะกรรมการ นาจะนาบอเข้าแล้ววันนี้กันแป้งนี่เนาะจะเอาแป้งอ่านี่เป็นเกมที่ซองเนาะครับครับพายคนคนแป้งทุกคนเนาะมึงมึง สู้ๆเ้อะลงกลมลงอ่ะมันบอกบบมีจักรนี่นะได้โอ้นี่ไล่มาอยู่กับคนแีนะสู้ๆส้ๆนนี่แกนี

เกมที่สามเกมกินคนเนาะกินขนมจไปเลยกินน้ำกินขนมอมแง่เข้มเจมไปเลยสองสามเลยหกเลยดกเลยหกเยหกเลยหกเลยหเย

เอาอันนี้ลงโทษมะโอ้คืดีมัลงโทษตำรวจอัเอาไปถอดมันพูดที่โฆษณาหนาอเขากำลงโทษอันนี้เป็นเกมที่ซีน้องทุกคนเป็นเกมที่ก๊อปยังไม่ทราบ าาฟังซองซอทิกต็อกเลเด้อเมซา A PTBS yes อันนี้เป็นเกมยังเปอชืเกมนะก๊อปเนี่ย๊ i k t o เนี่ยเป็นเกมดิซี่เกม t i k t นเนาะ เกมที่ห้าแมนเกมเต้นหนาตังกันเนาะก็จะเต้นแบบนี้แหละทุกคนเนาะอ่ะเยอะเยอะเยอะอ่ะคนเขาจะอ่าเอาตังมาไว้นี่เนาะแล้วก็เต้นอ้อมเนาะเต้นอ้อมแล้วก็ khâu bao bằng viết dứt là cả hai <laughs> năng luôn nó bếp nhát nhát tăng cả nó ok ta nó ဒီစမိုင်းတော့ပြလဲစစ်တဲ့နမ်